อ่สุขสบายดีพอไม่พี่น้องปองปลายเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องพนักงานทางตํารวจกรรมกรแบกหามซามหล่อเนาะมาพอเพาะกับเบากีกเกษตรคนเลียกปลาคือเก่าเนาะมาม่ีสิพามอเบดเป็นมือที่หานเนาะหลังจากที่เฮาเปลี่ยนหัวอาหารไปเอามามันสิเป็นจะได้ปูปลานาหนมาเพราะมันยังสีเริ่กกินดีกว่าเก่าบ่เรยว่าเดี๋ยวมันสีบ่อยากตอดปไปเนาะ ไปเบิ่งนน้องกันพี่น้องบรรยากาศวาอยู่สวนเนาะมาเกือบปลาพี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะอจะเผาเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืมฝาก,กกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับผักจอข้อนอีก่ก็อยากเริ่มลดนน้องเลยเนาะจะเชี่ยวลงไปน้องใหญ่ให้ป่าแหบคน

ปลาปลามันมันถือจิบพี่เนอะเลยเอาขึ้นมาพอซ้ำไว้ยังอยู่ในกระน,นมไซด์ดีเนาะถือว่าบุป็นน้ำเสียเนาะเพราะว่าเขามีพักซอยเลย พักจอกนี่าสำคัญในนาทีมันเป็นตัวเป็นตัวจับขี้เงาขี้ปลาเนาะบอกเป็นเป็นตัวดูดซึมเอาปุ่นจากขี้ปลาเหตุแห่งหนามเขาบวคอยเป็นนาำเสียบอะไดสำคัญด้วยพี่หนังเนี่ยควรนหาพักหนามมาปล่อยไว้เลยสหรับโอกคองน้องปลาเขา เพอามันช่วยบำบัดน้ำเสียไนงะไปพี่น้องไปเป็นน้องประดุกเขาสรับมันกับ ท่านไ,ไปหอนแอวเนะาะแล้วก็ปลาแลายจะไปแดดก็เลยบอ,อกมาแล้วพี่น้องคืออยู่มันนี่คือเป็นตาชีแดดดีอยู่ทีนแบบีแบบ้จะจคุณนะเจ้าน้อยเนาะผมเดนเปินมากินโมเดนโต แต่ยูนีน้ายัง,งกว่าอยู่คุณจังหน่อยอยูนี้ก็บป๋ลายล้วประมาณจีบกว่าตัวไปไปบอประดุเขา มันนีสิพาพี่น้องเบ่งแบบเก๋ไก่กเลยือว่า,างไงนะพี่น้องเนแต่กระท่านเต็มถี่พีาะ เต๋อไปเนาะตัวใหญ่ยเงยทีเนาะจากเปนการทดลองเลี้ยงใส่กับปลาดุกชื่อว่าตอบโจทย์เนาะสำหรับปลาหมอกับปลาดุกสามารถเลี้ยงกันได้ทีเนาะ คนเลี้ยงปลาได้เห็นแบบนี้ก็เชื่อว่ามีครบสุกเนาะเจ้าหูอัปมอนี่มันจะออกลูกหรือบอเนาะเยอกันน่าจะต้องแหนะมันเนาะมันเงยเต็มทีก่อนจะชี้แหนะออกจากปละดูก โอ้ท่ามันออกนะนา,นาจะเปประดูก,กินดูมันนะสำหรับใครที่ว่าเคยเลี้ยงปลาหมอ้อฝากคอมเมนต์มาด้พี่น้องเด้อพอได้เป็นข้อมูลในบอกรีเอาไปปรับแก้ไขเนาะ พวายากรัวมันมันก็ออกแม่แพพันอยู่บ่พอบาเอกี้ก็หากำลังหัดเหลี่ยงสลับประมอยบุเคยเหลี่ยงที่เกลือ คือว่าหอาหารใหม่เฮานี่คือ่ายังกินดีเนะาะก็ซื้อมาทีนี้ก็เบาะกี้ก็กงังวลอยู่เนาะยันว่าห้อเปลี่ยนหัวอาหารแล้วมันมันสีบค่อยกินกินคือเก่าเนาะเอะอ สิ่นี่เอาลงมาโบราณประดิษฐเนาะประดุกให้ปีนาแก้มือใหม่ไปเนานะาโครงการสามห่อได้สำเร็จก่อนมีแผนสี่เหตุโครงการสามนี่พ้เม้นโครงการสองนะ,บบะ,ะพี่อนของเส้นที่ที่สองนะกระชีวออกแบบหนึ่งก็ได้แล้วที่มีแผนสร้างเส้นติสามีก ขาเมื่อยงใา่นหะพี่น้องได้เห็นมันเกิดดอกออกคนเนี่ยไปไปบอปลานี่เนอฮะเปิดเพื่อใช้กระซั่มแล้วพี่น้องเบิ่ง ี่น้องตัวใหญมเลยเนาะบ่ดีกินล้วซั่นไปบ่ปลานินเฮ ไว้มลอเลยเนาะเห็นอยูพี่น้องเือมันยักเหลือมๆเคยกินเนาะมันเหลือมๆบ่ยานแล้วพี่น้องถือว่ากินดีเนาะสําหรับหารเฮา วา่าละรอบนาะข้าสีเอาเอาวมีดใหญ่มาเนาะพอมีนหน่อยมันมันจะเปลืองเนาะมันผสมดุลกับปาลาละพอปลาเหามันใหญ่ละโอ้เจอก,กินดีทีคร ิปนี้พาเบิงแบบเรียกทมเลยนะแบบให้ผับบรรยายเอาเองมันบทเคาะบรรยายฮะอยากลาบปลาอีวะโอ้แม่ยงวาอยากอยากลาบปลาเนาะอ่ะอยวไปเอาอุปกรณ์ก่อน จะถ่ายตาครับขอพี่เนาะเลี้ยงมากอะเพื่อสิ่งนี้้วเนาะเน่นนปรุงว่ายนอาหารโอ้ยเป็นตาอยู่บ่ปรสิมาอยู่บ่หล่อเหมือนเนาะอะไรก็เอาปไปปิ้นเอา่ปอะ่รก็ปิ้นบิ๊ก Tìm lâu năm. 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 Tìm ปนินหฮงบอกท่านไงปไรเนาะเอาลูกไหมว่บอกป่ะมาติดปนินแผลว้ายอะไนอ่ะอกสำมุจะเอาเลยสิปลาคนมากรงเงายายมาเอามาหัดเป็นปลาตัวเดียวปู่มา

ปตปมณฑลนโขลงด้วยดูนก่อนปลาเค็งปลาเ็งเราใชปลาเค็งเลยก็ได้แมนนปลาเค็งมันออกนั้นเรี๋ยวเาตบทันหรือมัอนอนกอนกตัอนอะไรมันขัง ăn gin okay. ngay thôi nào, để hết nhang thì mình nhả. Mông có kia, có cho nó còn โอ้ยไปยังวังเนาะโอ้ยในปะปากตัวเดียวพี่น้องเอ้ยโมทันไก่เน,เนี่ยมีแต่ปนินเนาะโมทันมันปลาปากปะปาก,ปรปากไรเงี้ยไงพราะว่าปลาปนินเขาเขาก็เอาเขาบ่ลงเป็นสนับปนินมันแต่ซสำ จะบ่ปนแทนี e ่ก็บ่บ่ค่อยใหญ่เนาะบ่สําเร็จําพงเนาะถือว่าบ่มันคริเียนเอ พอวานลไงไปแหไปข้างใหม่ตัวนี้พอดีมันออกเนาะได้ปลาปาปากตัวนึงหากปลาน,น,นิีนันมีแตะปลาหนีหน,น่อยได้เธออยู่แต่ว่ามันมันยังหน่อยลายถือว่าเขามีโอกาสวานแต่เพียงเธอเดียวเนาะเพราะมันมันตื่นมันมันเข้ามาดีอยู่พักตบเบิร์ตเอสองเลยเลยบวาน เอาสำนักก็คือสีเหลวๆเพี้นไปพี่น้องเอาไงโซนเกลือเนาะพออยู่ให้มันมันเข้าได้วานแฮแล้วมันตื่นนี่ก่อนนี่จากนี่จากไม้แฮเขาก่อน สวยสิเปิดน้ำเพราะได้มันระบายน้ำเสียออกเนาะสำหร,ร,ร,รับปลาๆนี้ตื่นเลยพี่นนอะเจมบอได์มากินเหงาเลยแต่ปลานิ่ขึ้นมากินเนาะมีโอกาสแตึกแต่เพียงเธอเดียวนะพี่นนอะสำหรับปลา พอมันใหญ่แต่มันมันกูจกขวมเนาะว่าของใส่ไก่เิียากินง่ายกันงงยังย่งยากู่เนาะพี่น้องเนาะไก่ย้อนเป็นน้องใหญ่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปอัปเดตท,ที่ให้หัวหา,ปานปลาเนาะหลังจากที่ว่าเราเปลี่ยนหัวหานก็ถือว่ากินดีอยู่เนาะ สอบโจนอยู่สมารถไปเกืออะไรเนาะสำหรับลินนี้เดินทางมาเพียงเท่านีก้ก็จะขอจบเพียงเท่าน,นี้นเพี่งแล้เนาะขอขอบใจที่รับชมจนจบแล้วพบพอกันคลิปต่อไปพนนี่น้องบ๊ายบาย